นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปปัตถังขัมมทะเมพันเตอุกาสะ ทวารตเะเยนกะตังสัพพังอปราทังขมาทเมพันเตอุกาสะขมามิพันเตอิติปิโสว,วิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิโอมสีคเนสายะนะมะหา พุทธบูชาอาจาริยังธรรม,มบูชาอาจาริยังสังฆบูชาอาจาริยังพรหม,มเทวาบิดามารดาครูบาอาจารย์ขมามิหังโอมณีปัตเทเมหุงหาริโอมพญาพิเภกเทวานังอิศวาสุณมามิหังพรหมมาจิตตังปิยะมะมะณนะารีติณะมะอุ เมกะมุอุศาสนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังพุทธโทนะณโมพุทธายะอิติสัมมาสัมพุทธัสสะพระอรหังรักษาปราโมทอิทิริธิพุทธนิมิตตังขอเดชะเดชังขอเดชเดชะจงมาเป็นที่พึ่ง แก่มาอ,ะอุนี้ด้วยเถินพุทธังเมฆณนิมิตจิตตังมะอ,ะอุธทำมังเมฆนิมิตจิตตังอุอะมะสังคังเมฆนิมิตจิตตังอะมะอุพุทธังเปิดโลกทำมังเปิดโลกสังคังเปิดโลกสิทธิกรรมมังสิทธิกิจจังสิทธิราพังพระวันตุเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิชามินาสังสโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอาอนะโมพุทธายะวิระทายวิระโคณายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธสะสมาดีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติจชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาสเพยาขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตตเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตตเมมิเตพาหุอติ พุทธามาอาอนะโมพุทธายะวิระทายวิระโคดายังวิระอิงสาวิระาทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธะสมาดีมามะพุทธะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตตเมมหาปุญโยมหาราภภวันตตเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอุุณโมพุทธายะวิรัทโยวิรโคดายังวิราอิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิราอิทิโย พุทธสะสมาณีมามะพุทธสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พมมาจ,จะมหาเทวาอภิราภาภวันตตเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตตเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอาุะโมพุทธายะวิราัตาโยวิรโคดายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสะสมาดีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพา,พาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ พมมาจมหาเทวาอภิรา,ภาพภวันตุเมมหาปุญโยมหาราภพภวันตุเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอุนาโมพุทธายะวิราทโยวิราโอนายังวิรอิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิราอิทิโย พุทธะสมาดีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลเลือ สัมปจิชามินาสังสโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตุเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอุนาโมพุทธายะวิราทโยวิระโคดายังวิราอิงสาวิราทาศีวิราทาสาวิราอิทธโยพุทธะสมาดีมามะพุทธะสวาหมสมปติจามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติผมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโยมหาราภูพภวันตุเมมิเตภาหุอาิพุทธามาอ,าอุนณโมพุทธายะวิราทโยว,วิราโคนายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสะสมาดีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ ผมมาจะมหาเทวาอภิราภาพวันตตเมมหาปุญโยมหาราพภพวันตเมมิเตพาหุอาติ พุทธามาอุณะโมพุทธายะวิราตโยะวิรโคดายังวิรอิงสาวิรทาสีวิรทาสาวิรธาอิทโย พุทธสะสมาดีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพา,พาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันติ อมมาจ,จะมหาเทวาอภิราภาภวันตเมมหาปุญโยมหาราภวภวันตตเมมิเตพาหุอติ โตตาะอาออนะโมพุทธายะวิระทายวิระโคดายังวิราอิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโย พุทธสะสมาดีมามะพุทธสะสวาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลเลือ ที่ทางบุญยัาบุญลังผลละบุญใดบุญใดที่กบพเจ้าทั้งหลายี่กพเจ้าทังหลได้บเพ็ญแล้วได้บเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ณโอกาสนี้เจ้าทัายพเจ้าทังหลเขาที่สูสนข่สงนี้ให้แก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหหแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายี่เคยร่วงเกินมาแล้วที่เคยกินมาแล้ว่ช่ก่อน าก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายจงมโมท่านนา วอสุุนีขอจงอาหสิกรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ทราบท้าเข้าสู่พระนิพพานและข้าพเจ้าทั้งหลายเขาที่สุสุนีให้แก่เทีพเจ้าทั้งหลาย ปักรักษาข้าพเจ้าที่พระเจ้าทั้งหลาย้าัยคนรบิดภพและพระยาอมราชเพราะเทพเจ้าทั้งหลายและพระยาุมราชจงโมทนา บกุศลนี้ขอจงเป็นสักขีพยานขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลนการบำเพ็ญกุศลอพระเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิดงเและขอที่สุงนีใหก่ท่นท้าให้แก่ท่านทั้งหลายที่ร่วรับไปแล้วที่รวรับไปแล้วสวยความสุขอยู่คนดีใ้สวยความสุขอยู่คนีสยความ ควุกข์อยกดีสวยความทุกข์อยู่ก็ดีญาติก็ดีเั็นญาติกีไมใดีญาตีนังหลายขอน้หายโมทนาโมนาสนี้นุนี้ไรับประโยชน์รัโยสุข

นณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้บนี้จงเป็นปัจจัยให้พระเจ้าทั้งหลายได้เข้าถึงเสื่อิพระนิพพานในชาติประชุมบันนี้เถิดจตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณบระสีรัตนไตรมีพระพุทธเจ้าสุพุกระองค์ รพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆองค์ถ้าเรียเจ้าตั้งแต่ประโสาดาบันขึ้นไปถึงพระรหันต์ทั้งหมดที่อยู่ในนิพพานแล้วแ้ะเทวดาและพละนามึดตัวบรรดาและมรนดาแต่พระบริสตันหลายในชาติปัจจุบันถึงแม้หาบรรดาให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ขอมีการเข้างตัวในความเป็นอยู่ขึ้นเชื่อว่าความขัดข้องใดๆเขาอ,องค์สมเด็จพระบรมกรูเป็นต้นจุบรรดาให้เกิดมี ถ้านอกจากนายขบันดาท่านพุทธริษัทวนหลายทุกหมดนี้ถ้าไม่เกินวิสัยขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในเพียงใดจะเกิดในชาติใดๆก็ตามทีขึ้นเชี่ยวความยากจงเห็นใจจงย่ามีขบันดาท่านพุทธริษัทตอนนี้ไปก็ขบันดาญาติโยมพุทธวิษณ์หลายตั้งใจรับพร यथा वरिवहाबुरावरिपुरेन्दुसाहरङ्गेवमेव नमपेतान्नमुपगपति बदितं पुम्भामिच्छतु सफे बुरेन्दुसङ्ग्रपान् चन्द्रो रसो यथा मनिषोदिरसो यथा सपेति विवत् จันตุสัพพโรโครวินาสตุมาติภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะหาพิวาธนสีริสนิจจมุทธาพะจายโนจัตตารุธรรม,มาวัจันติอายุอนโนสุขังพลังขอญาตโยมโชคดีมีสุขนะมีความสุขสขมหวังทุกอย่างปรรถนาสิ่งใด ขอได้สินันสงความปัญหานะจ๊ะเปฟอ่อย่างยิ่งขอทุกคนรวยมากๆนะ